สวัสดีครับ ต๋องเองครับ มื้อนี้ต๋องกับนัดมาสองคนครับ พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ด อยู่ที่ภูเขาสวนกวางครับผม มื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้เห็ดหรือบ่ได้บ่ มื้อนี้มาสายครับ ตอนประมาณ 9 โมงครับ มีคนมาหลายมากเลยครับ ที่เห็นแลกบัตรกันครับ โอเค ไปลุ้นนำกันครับผม ได้เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดแดงหนึ่งดอกครับผม เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอกครับ เห็ดแดง เห็ดแดงอีกหนึ่งดอกครับ ปึ๊บ เจอเห็ดเผิ้งครับ นี่หนึ่งดอก แม่นเห็ดเผิ้ง นี่เราเจอไข่เห็ดระโงกครับ โอ้ หนึ่งดอก มีไข่เดียวบ่ ที่ไก่กำลังจะกิน เสียมงัดเลย ไข่เห็ดระโงก ไข่บักใหญ่ ว้าว เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งขม หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นั่นสี่ดอกตรงนั้น ทางนี้เห็ดกอแดงนะ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขม ตรงนี้ครับ เอ้ย โอ้ย ฮอยเขาเหยียบ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ หลายดอกเลย เออ หลายดอก หลายดอก
โอ้ ดอกหนึ่งเลยนี่
ฮอยเขาเด็ดไปละ ดอกเห็ดเผิ้ง ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ บ่เฒ่า บ่เฒ่า เพราะคนเก็บก็บ่เฒ่า ตรงนี้มีเห็ดกอแดงดอกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย แมงกิน โอ้ ได้เยอะอยู่ แล้วก็มีเห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ โอ้ เจอเห็ดกอแดงหมู่หนึ่ง เจอเห็ดกอแดงหมู่หนึ่ง เห็ดกอแดงหนึ่งหมู่ สามดอก ขมดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้ง มีหมู่อยู่เด้นี่ นี่ ดอกน้อย เห็ดเผิ้งครับ สองดอก มีสองดอกครับ ดอกนี้จุ่มงาม จึ๊บ เห็ดเผิงหยังนี่ฮะ
บ่รู้เนาะ
เจอเห็ดเผิงเขาครับ หมู่หนึ่ง ส่วนเอา มีสองอันตัวนี้นัด
ใส่กัน
นี่ นี่ตรงหนึ่ง นี่ครับ หมู่หนึ่งอยู่ตรงนี้ สวย จุ่มๆ เอาหมู่นี้ก่อน ชึบ นี่ ดอกน้อย เอาแนวปกไว้ นี่เห็ดเผิงเขาครับ ตรงนี้มีอีก สวยๆ หนึ่งกอ
โอ้
ปาด
มันมีมีดบ่
มันมีหลายมือ นี่อะ ค่อยไปตัดเอาเนาะครับ ตรงนี้คนย่างกายไปกายมาครับ นี่ ชึบ นี่ ดึงออกมา กอแดงหนึ่งหมู่ครับ สองดอก สามดอก มันเกิดนำเห็ดอย่างอื่น นี่ตรงนี้มีดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงหนึ่งดอก แล้วก็นี่หนึ่งดอกครับ โอ้ย ห้อยกิน ห้อยกินขาล่ะ นี่ดอกหนึ่งครับ
ทำไมมันสิหล่นไป
<laughs> ตรงนี้เหลือไว้ให้กิน แดงอยู่ในซอกหินครับ ดอกน้อย ดอกน้อยก็เอา <laughs> ดอกน้อยก็เอา เพราะว่ามันบ่ค่อยมี แล้วก็มีตรงนี้อีกครับ หลายดอกเป็นหมู่เลย เป็นหมู่ เป็นหมู่ โอ้ อึบ นี่ ตรงนี้อีก ใต้ไฟไหม้อีก แล้วก็ อันนี้มันเฒ่าแล้วก็เอาไว้ให้กิ้งกือกินครับ
เสร็จแล้ว เอาเยอะมาก
นี่ ตรงนี้มีอีก อะชึบ เยอะๆ นี่ ตรงนี้มีอีก กินได้ นี่ ว่าแตะล่างได้
<laughs>
ข้างบนมีอีกครับ อันนี้ไว้ขี้กิ้งกือซะ ตรงนี้มีอีกครับ หมู่หนึ่ง ข้างบน อึบ อึบ ตรงนี้มีอีกครับ ชึบ ชึบ นี่ครับ ดอกใหญ่อยู่ เห็ดแดง แล้วก็
อยู่ตีนเขา
แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในซอกหิน
จับแล้วนี่
อึบ
ดอกหนึ่ง
ดอกนี้น่าเหยียบ โอ้ คือหลายแท้ หลายหลายหลาย ดอกนี้บ่เอา ดอกนี้จ่งไว้ให้กิ้งกือ เห็ดกอแดง หนึ่งดอก
ตอนต้นไม้
สองดอก
ที่อยู่ใต้ต้นไม้ก็มีได้
อึบ นี่ครับ สองดอก โอ้ ใต้ต้นไม้นะ เคลียร์
เคลียร์นี่
อึบ ดอกนี่ไหม เสียดายแท้วะ อันนี้เอาไว้ บ่ไว้ดอก หลุดแล้ว
นี่ไง ข้างใต้นี่นะ
ตรงนี้ดอกสวยๆ ครับ มีสองดอก นี่ ดอกนี่สวยๆ นี่ดอกสวยครับ เห็ดแดงครับ นี่ ชึบ เห็ดแดงเพิ่งพ้นออกมาจากดินครับ ถืกหมากเสียม เห็ดขาวหนึ่งหมู่ครับ ทางนี้อีก นี่ นี่เลย สอง แล้วก็สามตัวนี้ครับ กำลังเป็นเบี้ยขึ้นมา ป๊าด ความอุดมสมบูรณ์ กินได้บ่ครับนี่พี่น้อง ปื๊ด มีแต่ดอกงามๆ อันดับแรกเราต้องไถ่ถามผู้รู้ก่อน เนี่ย คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ ผู้ใดรู้บอกกันแหน่ เห็ดน้ำหมากครับ อู้ ดอกนี่ใหญ่ ขาใหญ่ดี นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งขมน้อย สองดอก เอาเบิด อึ๊บ หัวขาด เห็ดเผิ้งขมหนึ่งดอก ขาว เห็ดขาวขาต่ำ มีสองดอก ดอกหนึ่งอยู่ทางนี้
อุ้ย หมู่เห็ดอะไรกันน่ะ
นี่ดิ ชุบ
เออ เห็ดอันเนี้ย นี่นะ เห็ดอันนี้ล่ะ
แล้วหมู่เห็ดนี่ของนัดนี่ เห็ดนัดนี่
เห็ดหยังก็บ่รู้ติ
อ๋อ แต่ว่าคนกินได้เพิ่นบอกว่ามันเป็นเห็ดหยังเกาะ ฮะ
เบิ่งแล้วมันเป็นเห็ดหาด
เห็ดหาด
มันหาดบ่
นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลย
มาถ่ายรูปให้หน่อย
ใส่ โอ้โห นี่หมู่หนึ่งตรงนี้
มันบ่อยากอันนี้
โอเค อ่ะ
เอาไป
ใส่ตะกร้า
โทรศัพท์ไปก่อน
ตรงนี้หมู่งามเลยครับ นี่เห็ดเผิ้ง ตรงนี้ดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งดอกใหญ่ครับ เห็ดเผิ้งตับเต่า โอ้โห นี่ ดอกบักใหญ่เลย มีเห็ดน้ำหมากดอกหนึ่งครับ ตอนนี้เรากำลังจะพากันกลับแล้วครับ เห็ดที่เราได้ ให้คนดูสำรวจ นี่ได้เห็ดแดง เห็ดเผิ้งขาว เห็ดเผิ้งครับ เห็ดตีนต่ำครับ แล้วก็เห็ดอันนี้ครับ เห็ดหาด ได้แกงหนึ่ง บ่รู้ว่าจะกินได้บ่ หรือว่าจะเป็นเห็ดหาดจริงๆ บ่ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ นี่สวย หนึ่งดอกสวยๆ เลย